ตอนที่ฉันไม่มีใครแล้วเธอไปอยู่ไหน หรือฟ้าที่แกล้งลองใจเราดู ว่าจะมีความมั่นคงซื่อตรงเพียงใดฟ้าเลยสั่งคนที่ใจเคยตามหา มาเพื่อลองใจเราดู ว่าจะเปลี่ยนไปไหมถ้าพบใครคนนั้นที่ใจเคยตามหา ฟ้าเลยสั่งคนนั้นมาเพื่อมาลองใจเราดู ว่าจะเปลี่ยนไปไหมถ้าพบใครคนนั้น อาจจะที่ฝันแต่สุดท้ายได้แค่ความว่างเปล่า ฟ้าแกล้งกันหรือเปล่าไม่ยุติธรรมเลย จะทิ้งคนเก่าไป เขาก็สร้างดีหนักหนา แต่คนใหม่นี้ก็เป็นคนที่ใจใฝ่หามานาน ความรักเจ้าเอ๋ยเมื่อฟ้าลิขิต แกล้งทำให้เราได้สวนทางความรักเจ้าเอ๋ยเป็นทางขนานไม่มีวันลงเอยสักที ผิดที่ฉันเอง โอนเองหวั่นไหว เพียงผมใครคนนั้นที่ใจเคยตามหา โทษเธอไปอยู่ไหนมา เจ้ามาตอนที่ฉันมีใครคนอยู่แล้วฟ้าแกล้งกัน ไม่ยุติธรรมเลย แต่ที่คนเก่าไป เขาก็แสนดีหนักหนา แต่คนใหม่นี้ก็เป็นคนที่ใจใฝ่หามานาน ความรักเจ้าเอ๋ยเมื่อฟ้าลิขิต แกล้งทำให้เราเดินสวนทางความรักเจ้าเอ๋ยเป็นทางขนานไม่มีวันลงเลยสักที เอาสวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับแล้วก็ขอกราบ สวัสดีนะครับท่านประธานนายก อบตตำบลบางนางครับ วันนี้นะครับที่วัดวรพจน์สังฆาวาสนะครับ ก็มีการแสดงลุกมากมายนะครับก็ขอร่วมทำบุญแล้วก็ ร่วมสนุกในเกมต่างๆได้ครับ จะทิ้งคนเก่าไป เขาก็แสนดีหนักหนา แต่คนใหม่นี้ก็เป็นคนที่ใจใฝ่หามานาน ความรักเจ้าเอ๋ยเมื่อฟ้าลิขิต แกล้งทำให้เราเดินสวนทางความรักเธอเส้นทางขนานไม่มีวันลงเอยสักที เธอมาช้าไป รู้หรือเปล่า ตอนที่ฉันไม่มีใครแล้วเธอไปอยู่ไหน หรือว่าจะแกล้งลองใจเราดู ว่าจะมีความมั่นคงซื่อตรงเพียงใดฟ้าเลยสั่งคนที่ใจเคยตามหา มาเพื่อลองใจเราดู ว่าจะเปลี่ยนไปไหมถ้าพบใครคนนั้นที่ใจเคยตามหา ฟ้าเลยสั่งคนนั้นมา เพื่อมาลองใจเราดู ว่าจะเปลี่ยนไปไหมจะพบใครคนนั้น อดีตคือฝันนั้นสุดท้ายได้แค่ความว่างเปล่าฟ้าแกล้งกันหรือเปล่าไม่ยุติธรรมเลย ฟ้าแกล้งกัน ไม่ยุติธรรมเลย เอาขอเสียงหน่อยครับผมวันนี้
ไม่ยุติธรรมเล
ขอบคุณมาก
ย
อ้าว โทษครับ
พี่ร้องเพลงอะนะพี่บอกไม่ยุติธรรมอะไรคือไม่ยุติธรรม
ถามมาแบบนี้ไม่ได้เตรียมกันเลยเนี่ย
กวนคางอยู่นั่นนะบอกไม่ไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรมอะไรคือไม่ยุติธรรม
อาจจะเป็นเรื่องของความรักมั้งครับ
โอ้โหความรักไม่ยุติธรรม
ผมถามจริงๆแต่พี่แต่งชุดนี้มาเนี่ย พี่พี่มาทำไมเนี่ย
อ๋อ ผมลืม ผมลืมชุดอยู่ พอดีแปลงกายเป็นซูเปอร์สไลเดอร์
รู้ไหมงานวัดเนี้ย
ครับ
เขากลัวอะไรมากที่สุด
กลัวอะไรฮะ กลัวคนอย่างผม
กลัว
โอ้โหขอบคุณครับ โอ้ย
มีเพื่อนมาไหมครับมีเพื่อนมาไหม
มีครับผม
เชิญมาก่อนเลยไหม
เจมจิตครับเจมจิตครับ
เจมส์จิ
เจมจิ
โอ้โห
เจมจิ
พวกพี่
นี่
ผมผมผมอยากเจอตัวจริงมาตั้งนานแล้ว
นี่นะเจมจิ
คนนี้เหรอครับ
โอ้เดี๋ยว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 เฮ้ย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 แย่งซีนแย่งซีน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันโซโล่อย่างเดียวเลย
อันนี้ใช่เพื่อนพี่หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
อ้าว
มันรู้มันมาจากไหน
เฮ้ยมาทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขาขอให้ผมแต่งตัวผมก็ขึ้นมาเลยเนี่ย
อ้าวสั่งงาน
ตายแล้วไง นัดกันหรือเปล่าวะเนี่ย
วันนี้มีเพลงอะไรให้มาท่านผู้ชมเขาฟังหรือเปล่าครับ
โอ้ผมมีเพลงเด็ดๆมีลูกมาให้ช่วยทำมาหากินในค่ำคืนนี้อีกต่างหากโอ้โห
ฟังกันก่อนเลยไหม
เดี๋ยวก่อนเด็กขอพ่อโชว์ก่อน
จะได้กัน
เห็นไหม
อ้าวพบกับโชว์ของสามเกลอครับผม
โอ้โห